มีคนบอกว่า คนที่มีชีวิตที่โรยรา คือคนที่หมดไฟ หมดความคิดริเริ่มที่จะก้าวเดิน หรือสร้างสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้น ภาพของผู้สูงอายุ คืออีกมุมหนึ่งที่ถูกมองเป็นเช่นนั้น แต่นั่นไม่ใช่ความจริงเสมอไป เมื่อคำว่าไม่รู้โรย ถ้าเปรียบกับอายุเป็นเพียงตัวเลข หัวใจที่แกร่ง กับความคิดริเริ่ม และความสุขที่ได้รับมันสำคัญกว่า และสามารถพาเราก้าวข้ามผ่านวัยที่โรยราไปได้ ด้วยรอยยิ้ม แบ่งปันความสุขให้กับคนรอบข้าง อย่างไม่รู้จักเหนื่อย พร้อมที่จะลุยอย่างไม่รู้โรย
ลุยเลยลุยไปตามใจเลยหากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้าประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น ลุยไปไม่ให้มันรอยราแรงมาพร้อมด้วยพลังใจฮึดเข้าไว้ ลุยไม่รู้โรย
ผมได้ทำอะไรในสิ่งที่ผมอยากจะทำได้ถ่ายภาพได้สอนได้หลาย ๆ อย่าง สิ่งที่ผมมาทำแบบนี้เพราะผมรู้ว่ามีหลายคนที่เขาไม่มีโอกาสได้เรียน ผมเคยไปเรียนมหาลัยมหาลัยก็สอนให้ผมไปขุดมนุษย์หินให้ไปดูโคมันยองอะไรไม่รู้ ผมมองว่ามันไม่ใช่อย่างที่ผมต้องเรียนถ้าผมอยากรู้เรื่องอะไร ผมจะไปหาตรงไหนเดี๋ยวผมรู้
ลุยเลยลุยไปตามใจเลยหากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้าประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น Let's go let's go let's go ลุยไปไม่ให้มันโรยราแรงมาพร้อมด้วยพลังใจ เข้าไว้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เนี่ยเอพาคุณผู้ชมมาถ่ายภาพครับ เพราะว่าการถ่ายภาพต้องบอกว่าเป็นงานอดิเรกครับที่เอรักมากชอบมากครับ เป็นศิลปะที่เอเล่นเอถ่ายแล้วเอมีความสุขครับเรารู้สึกว่าเราได้เก็บภาพความประทับใจของเราในช่วงเวลาสำคัญสำคัญ เราได้เก็บความทรงจำที่ดีๆเอาไว้ในกระดาษสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยครับเอไม่ได้มาถ่ายภาพเพียงแค่คนเดียวเพราะว่าเอนัดกับคุณลุงของเอไว้ครับคุณลุงของเอท่านนี้ท่านก็รักการถ่ายภาพเหมือนกันครับแต่ท่านไม่ได้ถ่ายเพื่อความสวยงามเท่านั้นท่านไม่ได้ถ่ายเพียงเพื่อเก็บภาพความทรงจำเท่านั้นครับ แต่ท่านถ่ายภาพด้วยความสุขท่านถ่ายภาพด้วยความรักแล้วท่านก็ยังนำภาพของท่านที่ถ่ายเนี่ยนะครับมาทำให้เป็นความรู้แล้วก็แบ่งปันให้กับคนอื่นๆอีกด้วยอีกทั้งคุณลุงของเอท่านนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นคุณลุงที่ยังไม่ยอมหยุดนิ่งจริงๆครับท่านยังเดินตามโลกที่หมุนไปตลอดเวลาอยู่ทุกๆวันนะครับ อะไรครับคือแนวความคิดอะไรคือแรงบันดาลใจและอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณลุงของเอมีความสุขวันนี้เอจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมแล้วก็ทำความรู้จักกับคุณลุงชาติของเอกันครับ ลุงชาติสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับโอ้โหมาอยู่ตรงนี้ผมเดินหาทั่วพุทธมณฑลเลย <laughs> นี่มานานแล้วครับ
มาได้สักชั่วโมงละ
สักชั่วโมงละโอ้นี่เก็บไปเยอะแล้วเลยครับ
ก็ได้นิดหน่อย
ผมเก็บไปนิดเดียวเองครับ
ใครอย่างนั้น
เอาตรงไหนดีฮะ
เดี๋ยวตรงนี้
ด้านโน้น
ครับ
อ่ะได้เลยครับไปงั้นไปด้านโน้นกันครับ ลุงชาติลองโชว์หน่อยฮะ
คนละแนว under นิดนึงก็จะเห็นเงาดำขึ้น
เอามุมนี้เลยนะ
ครับ
ได้ไหมฮะตรงนี้ไหนฮะใบไม้ร่วง นั่นไง ของผมไง ได้ไหม
มุมใกล้เคียง ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่
เห็นไหม เห็นไหมบอกว่าหลานกับลุงมันใกล้เคียงกันอยู่แล้ว <laughs> แต่ว่า ปกติคุณลุงก็จะมาถ่ายภาพอย่างนี้ทุกวันเลยครับ
ก็มาบ่อยๆนะก็ วันไหนว่างก็มา
ไปที่ไหนหรือว่ามาแต่ที่นี่ฮะ
ที่นี่บ้างไปสวนสัตว์บ้างผมก็ได้ ออกกำลังกายแบบนี้บ่อยๆ
ลุงชาติถ้าเกิดเราจะถ่ายอย่างเงี้ยเป็นยาวๆไปอย่างเงี้ย ต้องทำไงฮะ
คุณก็ต้อง มีเส้นนำสายตา
อ๋อ
พยายามหาฉากหน้า
ครับ
เข้ามา
ของผมเป็นกองใบไม้ แต่ว่าลุงชาติถ่ายรูป นานแล้วเหมือนกันนะฮะ
นานแล้วครับ
กี่ปีแล้วครับ
เกิน 10 ปี
เกิน10 ปีแล้ว
ตั้งแต่ยุคฟิล์ม
ชอบอะไรการถ่ายรูปครับ
ผมถ่ายภาพมาเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าผมมองแล้วภาพนี้สวย ผมก็ยิ้มอ่ะ ผมยิ้มนี่มีความสุขไหม
มีความสุขครับ
ในเมื่อภาพเราสวยเนี่ย
ครับ
เราสามารถที่จะไปบอกคนอื่นได้นะว่า ทำยังไงถึงสวย ลงใน Facebook เดี๋ยวก็มีคนเข้ามาดู ลงในบล็อกก็มีคนเข้ามาดู เราไปลงเนี่ย เนื้อหาที่เราลงไปในนั้นน่ะ
ครับ
เราจะมีแทรก เรื่องสอนไปด้วย
ยังไงอะครับ
สอนการถ่ายภาพสอนการแต่งภาพไปด้วย ภาพเนี้ย
ครับ
ทำมาได้ยังไงแล้วหรือว่าถ่ายมาแล้วเนี่ยเรามาแต่งให้เป็นอะไรยังไง
โอ้โห social network ก็เล่นกับเขาด้วย
ทำอันไหนไม่เป็นหา อ่าน <laughs> อยากรู้ว่าวัยรุ่นก็เป็นยังไงแล้วก็ต้องตามเขา
ทำให้เป็นให้หมดเลย
ทำไม่เป็น
ชัตเตอร์เท่าไหร่อะเวลาถ่าย เนี่ยมือผมไม่ค่อยนิ่ง
<laughs>
โอ้โห ทั้งผมดูดิ ผมเริ่มมืดแล้ว
เอาก็คุณ
มันเริ่มเย็นแล้วครับ แสงได้ไหมอย่างนี้
แสงมันก็ชักจะเริ่มไม่ดีแล้วล่ะเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกัน
ได้ครับรักคุณลุงตรงนี้ครับ
ลุยไม่รู้โรย
คือตอนนั้นก็คือเล่นกีฬา
วันนี้ต้องบอกว่าเป็นมื้อเย็นอีกหนึ่งมื้อที่สนุกมากนะครับเพราะว่าคุณลุงชาติเนี่ยท่านชวนผมมาทานมื้อเย็นที่บ้านฮะแล้วก็มีคุณป้ามีลูกสาวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยทีเดียว ซึ่งคุณลุงเนี่ยบอกกับผมเลยนะครับ ว่าคุณป้านี่แหละครับเป็นกำลังใจหลักๆสำคัญมากของคุณลุง และที่สำคัญลูกสาวทั้งสองครับถือว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ลุงชาติเนี่ยหันมาถ่ายภาพแล้วก็รักการถ่ายภาพแบบจริง ๆ จังๆด้วยครับ
ที่เรียนจบจริงๆเทคนิคกรุงเทพเรียนมาทาง อุตสาหกรรม ทำเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมทำอุตสาหกรรมอยู่สัก 5-6 ปีได้
แล้ว
ออกจริงๆแล้วงานอุตสาหกรรมเนี่ย pollution สูง
ครับ
สุขภาพเราแย่
แล้วตอนนั้นพอออกจากโรงงานปั๊บไปทำอะไรครับคุณลุง
ออกมาเปิดร้านค้าเล็กๆซ่อม เครื่องใช้ไฟฟ้า ซ่อมทีวีวิดีโอ วิทยุ แล้วก็ติดเครื่องเสียงรถยนต์ประปาก็ทำไฟฟ้าก็ทำ
อ้าวแล้วไปเอาความรู้มาจากไหนครับไปเรียนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะก็จบเทคนิคกรุงเทพจบอุตสาหกรรม
ก็ หาเอาเองซ่อมทีวีก็ไปหาหนังสือทีวีมาอ่านมาซ่อม แล้วลอง
แล้วก็ซ่อมได้
ซ่อมได้จน ปี 40มั้ง
ฮะ
เกิดวิกฤตช่วงนั้นน่ะ ต้องตัดสินใจเต็มตัวแล้วออกมา
ออกมาหมายถึงว่า
ดูแลเด็กอย่างเดียวเลยเพราะว่า ช่วงเศรษฐกิจ แย่ตอนนั้นน่ะ
ครับ
ผมไม่แย่นะ
เออเออ
แต่ลูกค้าไม่มีกำลังซื้อ
อ๋อคือเราไม่เป็นอะไรแต่แค่ไม่มีใครเข้ามา
ฮะ
แย่ครับลุงครับ ลุงครับเขาเรียกแย่ครับลุงครับลุงชาติครับอ๋อก็เลยตัดสินใจปิดนะครับ
ก็ปิดร้าน
ปิดเลย แล้วตอนนั้นคุณป้าว่าไงเอ้ยคุณแม่ว่าไงฮะตอนคุณแม่
ไม่ว่าอะไรเพราะเราคิดว่าเราก็ทำงานของเราได้ส่วนนี้สามารถจุนเจือกับครอบครัวได้มีน้อยก็ใช้น้อยมีมากก็ใช้มาก
ครับ คือแต่ว่าคุณลุงเองพอปิดก็เท่ากับว่าตอนนั้นคือรายได้ไม่มีเลย
ก็
คือมีแต่ว่ามันแค่เขาเรียกอะไร
มันหายไปบางส่วน
นิดนิดหน่อยหน่อยคือไม่ถึงกับว่านั่นได้หรือว่าเพื่อแต่มา
อ๋อ
นิดนิดนึงไม่เยอะแต่เราโอเคเราสามารถทำได้แล้วก็ช่วย
เออ เออเออ ก็ช่วยกันเออ แล้วมาถ่ายภาพได้ยังไงเริ่มมาถ่ายภาพจริงจังได้ยังไงฮะ
ก็เขาว่ายน้ำเนี่ย
ครับ
ได้เหรียญรางวัลอะไรเราก็ไปถ่ายภาพ
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้ ประสบการณ์มันก็สอนเรามาเรื่อย ว่าถ้าเป็นแบบนี้เราจะถ่ายยังไง
ครับคือตอนแรกก็ถ่ายรูปไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็น
จริงเหรอลุงชาติ
กล้องยังไม่มีเองเลยอ่ะ
แล้วก็คือเรียนรู้ถ่ายภาพด้วยตัวเองอีก
หาหนังสือมาอ่านเอา
ลุงดูเป็นคนที่เรียนด้วยตัวเองอะไรเยอะมากเลยนะครับ
นั่นแหละ
ทำไมอะครับไม่ถูกกับครูเหรอฮะหรือยังไงฮะ
ผมเคยไปเรียนมหาวิทยาลัย
ครับ
ผมอยากจะรู้ว่าผมจะเปิดร้านค้ายังไง
อ่า
มหาลัยก็สอนให้ผมไปขุดมนุษย์หินให้ไปดูโคมันยองอะไรไม่รู้
<laughs> ผมก็ได้เรียน
แล้วมันไม่ใช่วิชาที่ว่าผมมองว่ามันไม่ใช่อย่างที่ผมต้องเรียนอ่ะ
คุณลุงก็เลยเลือกที่จะเรียนรู้อะไรด้วยตัวเอง
ถ้าผมอยากรู้เรื่องอะไร ผมจะไปหาตรงไหนเดี๋ยวผมรู้
อย่างที่ลุงชาติทำอยู่แสดงว่า เรากำลังทำให้เห็นว่าการเรียนรู้เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับอายุ
เท่าไหร่ก็เรียนรู้ได้หมด คนที่อยากจะเรียนอยากจะศึกษาเนี่ยควรจะขวนขวายควรจะหาหนทางให้ตัวเองอ่ะ
ครับ อย่างตอนที่คุณพ่อต้องบอกว่าคุณพ่อตัดสินใจหยุดกิจการทั้งหมดเนี่ยครับมาดูแลเราสองคนในฐานะให้เป็นนักกีฬาให้ได้เนี่ยมันรู้สึกยังไงครับกับการที่เรา มีคุณพ่อ มาดูแลเรา
มีความรู้สึกว่าเราโชคดีเนาะที่เรามีพ่อแบบนี้อะไรเงี้ย
ครับ
เพราะว่าเราคือพ่อทุ่มเทให้กับเรามากคือแบบเหมือนกับสละเวลาคือจริงๆคือ พ่อจะไปทำอะไรของพ่อก็ได้อยากไปทำในสิ่งที่พ่อชอบอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืม
แต่แบบพ่อก็มาทุ่มเทเวลาให้กับเราเลย
แล้วอย่างรัฐล่ะครับเรารู้สึกยังไงครับพอมาถึงทุกวันนี้รู้สึกยังไงกับการที่เรามีคุณพ่อคอยดูแลเรา อย่างไร
ตอนนี้พ่อก็ยังดูแลค่ะเวลาหนูมาอยู่บ้านพ่อก็ยังทำข้าวให้หนูกินด้วยค่ะหนูก็ชอบมากค่ะ
แต่ว่าคือตอนนั้นพอตัดสินใจว่าจะมาดูน้องๆสองคนปั๊บคุณลุงก็ปิดกิจการอย่างนี้รายได้ก็หายเลยครับตอนนั้น
หายสิ่งที่ผมได้เนี่ย ผมได้สุขภาพที่ดีขึ้น
อืม
ได้ความสุข
คุ้มไหม
ผมถือว่าคุ้ม
ลุยไม่รู้โรย
คือผมเห็นลุงชาติถ่ายมาก็สวยอยู่แล้วครับดูในกล้องแล้วทำไมเราต้องมาตกแต่งเพิ่มเติมอย่างนี้ด้วยครับ
เอาเราทำเพื่อเรามาตกแต่งภาพให้มันดูดีขึ้นแล้วก็จะได้ทำไปสอนเขาได้ว่า ภาพแบบนี้เราทำยังไงวิธีที่เราจะให้เขามาเรียนรู้ได้ดีที่สุดก็คือเอารูปโพสต์ลงไปในบอร์ด
ครับ
คนที่เขาเข้ามาดู
อ่าฮะ
เขาสนใจเขาดูแล้วเขาอยากรู้ว่าภาพแบบนี้ทำยังไง
อ่า
เขาก็จะมาโพสต์ถาม
คือก็เหมือนกับเป็นการสอนทางออนไลน์
ไม่ไง ใช่
แล้วอย่างโปรแกรมพวกนี้ครับโปรแกรมตกแต่งภาพนี่คือ
ศึกษาเอาเอง โลกเรามันหมุนเร็วถ้าเราอยู่เฉยๆเนี่ย
อืม
เราก็จะไม่ทัน เราจะรู้อะไรไม่ทันเขารอลูกทำให้
ไม่ทันใจ
ไม่ทันใจ เขาไม่ทำให้ ก็เลยนั่งจิ้มนั่งทำเราเองอ่ะมันช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร
อ่า
แต่มันเสร็จ
แล้วเราก็ภูมิใจของเราใช่ไหม
ดีใจด้วย
ดีใจด้วย
ดีใจ
เวลาทำได้
เราทำได้อ่ะ
แล้วอย่างเวลาเราโพสต์ไปแบบนี้ครับการที่เรามาโพสต์รูปโพสต์เทคนิคสอนเขาเนี่ย
ครับ
เขาได้อะไร เราได้อะไร
สิ่งที่เขาได้เขาก็ได้เป็นความรู้ อย่างน้อยที่สุดถ้าเขาทำไม่ได้เนี่ยเขารู้แล้วว่า จะทำได้ยังไง เขามาถามเรา
อืม
เราได้สอนเขา
ครับ
ทำไปทำมาสอนไปสอนกันไปสอนกันมาเนี่ยคุยกันไปคุยกันมากลายเป็นเพื่อนกันได้สังคมเพิ่มยิ้มแย้มแจ่มใสกันดีเจอหน้ากันนี่ยกมือไหว้ทักทายกันใครมาหาผมให้มาสอนให้ไปสอนที่ไหนผมก็ไปสอนให้หมด สอนทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผม มีเรียนไปกับลุงแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าสอนยังไง
คืนนี้ในระหว่างที่คุยกับคุณลุงชาติไปเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่คิด
แต่ดู
และก็ทำอะไรนอกกรอบอยู่เหมือนกัน ท่านทำให้ผมรู้สึกครับว่าการเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี อาจจะไม่จำเป็นต้องทำงานหรือว่าหาเงินเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าก็ทำให้ครอบครัวมีความสุขได้
เองตลอด
และก็ที่สำคัญ
แล้วต้องใส่รายละเอียดอีก
ท่านทำให้ผมรู้ว่าถ้าเราอยากจะรู้อะไรสักอย่าง
แล้วก็เตรียมตัวจะโพสต์ลง
โรงเรียน อาจจะไม่ใช่คำตอบเสมอไปครับ
ลุยไม่รู้โรย ลุยเลยลุยไปตามใจเลยหากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้า
ประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น Let's go let's go let's go ลุยไปไม่ให้มันโรยราแรงมาพร้อมด้วยพลังใจ เข้าไว้ ลุยไม่รู้โรย
ติดไม่ได้บ้างไหมฮะ คืออะไรครับลุง
GPS
ใช้ GPS ด้วยเหรอครับ
ใช่สิ
ลุงชาตินี่ไฮเทคมากนะฮะ
มันช่วยเราได้เยอะ เดี๋ยวเราจะไปที่วัด แล้วกดนำทาง เดี๋ยวเครื่องจะนำทางเราไป
อ๋อแล้วคุณลุงก็จะอย่างนี้เลย
ฟังเสียงเอา
อ๋อจะมีเสียงคอยบอกด้วยครับ
บอกเราทุกเลี้ยวทุกแยกถ้าเราหลงทางในกรุงเทพนี่ นิดเดียว
ครับ
เราหายไป 2-3 ชั่วโมง
ถูกต้องไปงั้นพร้อม
โอเค
GPS พร้อมครับคุณลุงพร้อมผมพร้อมกล้องพร้อมอุปกรณ์พร้อมตอนนี้ เราจะลุยกันแล้วฮะ
รัดเข็มขัด
โอเคได้ครับ นี่สอนมากี่รุ่นแล้ว
โอ้ยเยอะ
เยอะเลยใช่ไหม
<laughs> เยอะ จำไม่ได้
มีแบบมีผู้ใหญ่มาเรียนไหม
<laughs> มีทุกวัย
ไม่แต่คือที่เอสงสัยเนี่ยครับคุณลุง
ครับ
ทำไมคุณลุงถึงแบบต้องไปสอนตามวัดตามนู่นตามนี้ทำไม ลุงชาติไม่สอนเหมือนอย่างคนอื่นๆเขาที่แบบถ้าเรียนก็สอนในห้องเรียนนั่งสบายๆ
ครับ สถานที่ในเมืองไทยเนี่ย
ครับ
หลายๆที่เนี่ยมันมีอะไรให้เราเรียนรู้เยอะเรานั่งอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆนั่งเรียนในห้องเนี่ย
อ่า ครับ
เราก็ได้รู้แค่นั้นแหละ แต่ความเป็นจริง ชีวิตมันอยู่ภายนอกเนี่ยมันมีอะไร มากมาย กว่าในห้องนั้นเยอะตื่นเช้ามานี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปในอินเทอร์เน็ตก่อนก็เข้าไปอ่านหนังสือพิมพ์อ่านข่าวอะไรพวกนี้
ทำไมคุณลุงไม่อ่านในหนังสือพิมพ์อะครับปกติเห็นเขาก็อ่านหนังสือ
อ๋อ หนังสือพิมพ์เนี่ยข่าวมัน 2-3 วันกว่าเราจะได้แต่ถ้าเราเข้าเน็ตเนี่ยข่าวมันเร็ว
อ๋อ
วันต่อวันเลยหลังจากอ่านข่าวแล้วก็จะเข้าไปในบอร์ดที่เราโพสต์เพื่อไปตอบคำถามที่เขาสอบถามเข้ามา
เออ โอ้โห อ่าเหมือนกับที่เขาถามมาเขาอยากรู้อะไรแล้วคุณลุงก็
ใช่
เข้าไปตอบ
ครับ
อืม
มันก็ทำให้เรา ได้พูดคุยกันกับเพื่อนฝูง
ลุงชาติแล้วฟ้าอย่างนี้มันได้เหรอครับ
อ๋อมัน
เหมือนฝนจะตกเลย ถ่ายได้ครับ
ปกติถ่ายไม่เขาไม่ถ่ายกันน่ะฟ้าแบบนี้แต่ว่า
เออ อ่า
นัดนักเรียนมาแล้วนักเรียนเขาอยากจะเรียนอ่ะ
อ่า
ยังไงก็ ต้องลองแล้วก็ มันไม่มีอุปสรรคอะไรที่มันจะ มาขวางเราได้หรอก
เนี่ย
เจอละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมากันนานแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
นี่พี่เอวันนี้เขาจะมาเรียนด้วย
สวัสดีจ้ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ไปต้องใช้อะไรบ้างครับลุง
มีแค่กล้องอย่างเดียวตอนนี้ใช้กล้องอย่างเดียวเอา
โอเค
ไปหาที่ถ่ายรูปกัน
นี่คือน้องๆนะครับที่ชื่นชมผลงานทางเว็บไซต์ของคุณลุงชาติครับแล้วก็เลยมาขอเป็นนักเรียนครับเห็นไหมครับว่าสิ่งที่ท่านสอนด้วยวิธีที่แตกต่างจากคนอื่นเนี่ยนอกจากทำให้ท่านได้ศิษย์แล้วยังทำให้ท่านได้เพื่อนต่างวัยอีกด้วยครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าภาพกระดิ่งมันไหวๆแล้ว ภาพมันจะไม่ชัด
อ๋อ มันเล็กนิดเดียว
เราเปลี่ยนเลนส์ทำไมอะคะคุณลุง
เพื่อที่ perspective ของภาพมันจะออกมาแตกต่างกัน auto focus ด้วย กดปุ่มโฟกัสก็ไปครึ่งหนึ่งมันก็จะโฟกัสให้เห็นไหมดังปิ๊ดก็แสดงว่าโฟกัสแล้วเป็น1/160ไม่มันก็ ช่วยได้เยอะแล้ว เล็งได้ที่แล้วเนี่ยแล้วก็ก่อนจะกดชัตเตอร์เนี่ย กั้นหายใจนิดนึง
อืม
ถ้าเรามัวหายใจเนี่ย
ไม่เขย่า
ขยับ กดชัตเตอร์ไปครึ่งเดียว นะ พอ เราเข้าไปใกล้อีกนิดนึงก็จะเห็นแค่กรอบแดงๆ ก็ต้องเปิดวัดแสงให้โอเวอร์ ข้างในยังมืดไปหน่อย
หลังจากตอนนี้ครับคุณลุงพาน้องๆถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านก็จะเอาภาพเนี่ยมาดูกันตรงนี้เลยอย่างที่คุณลุงท่านบอกครับแล้วก็เดี๋ยวคงดูกันแล้วก็
จะโหลดช้าหน่อยเพราะว่า
คุณลุงท่านก็จะใช้โปรแกรมตกแต่งภาพครับ
ถ่ายมาเป็นไฟล์รอภาพยัง
สอนให้กับน้องๆนักเรียนที่เขามาเรียนกับคุณลุงอีกด้วยฮะเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ตรงตาม กฎสามส่วน กดสามส่วน เลือกดูภาพกัน ว่าจะเอารูปไหน มาแต่ง
ปกติคือพอถ่ายเสร็จปั๊บลุงก็จะให้นักเรียนเขาอย่างนี้เลย
เอามาสอนกันเดี๋ยวนั้นเลย
คือก็หาที่อย่างเงี้ย
ก็ได้ตรงไหนเหมาะๆก็ เอาละ
แต่เมื่อกี้เดินถ่ายรูปนี่ดูคุณลุงสนุกมากนะครับ
ผมมีความสุข
ถ้าจะถามว่าทุกวันนี้ความสุขของ ลุงชาติอยู่ตรงไหน
ก็ ผมได้ทำอะไรในสิ่งที่ผมอยากจะทำได้ถ่ายภาพได้สอนได้ หลายๆอย่าง แล้วเด็กที่เขามาเรียนกับผมเนี่ยเขามีความรู้ผมก็มีความสุขด้วยถ้าเราหยุดอยู่นิ่ง เรา ก็คง อยู่แบบเหงาๆมันก็จะเหี่ยวเฉาไปเรื่อย ถ้าเราทำอะไรในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เรารัก
ครับ
ชีวิตเราก็ สดชื่น มันก็มีค่ามากขึ้น
ถ้าอย่างนี้เอถามได้ไหมอย่างที่คุณลุงถ่ายภาพทุกวันเลยนะครับ เป้าหมาย ของลุงชาติเนี่ยคืออะไรฮะ
สิ่งที่ผม มาทำแบบนี้ เพราะผมรู้ว่า มีหลายคน ที่เขาไม่มีโอกาสได้เรียน ผมเคยผ่านชีวิตอย่างนี้มาแล้ว
คืออยากเรียน
อยากจะเรียนแต่ไม่มีโอกาสได้เรียน
ครับ
งั้นผมมาทำในสิ่งที่เปิดโอกาสให้คนอื่นได้เรียนรู้คนที่มาเรียนเขาได้ความรู้เขามีความสุข ผมก็มีความสุขไปด้วย
นี่คือเป้าหมายของคุณ
ครับ
จะถ่ายภาพไปอีกนานไหม
ก็จนกว่า จะหมดแรง
<laughs> ถือกล้องไม่ไหว ถือกล้องไม่ไหวก็โอ้ยถือกล้องไม่ไหวก็ใช้ขาตั้งกล้องแทน
อันนั้นต้องใช้รีโมทช่วย <laughs> ให้ ตรงตาม กฎสามส่วนกฎ
เก้าส่วน
กาส่วนนั้นคือจุดตัด
ตอนนี้กำลังสอนตกแต่งภาพอยู่ครับคุณผู้ชมครับ ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะครับที่ผมได้มาเยี่ยมคุณลุงชาตินะครับ ผมได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างมากครับ ผมได้เรียนรู้ว่าอย่างน้อยเนี่ยการถ่ายภาพที่จะให้สวยงามอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องคิดนอกกรอบครับ เพื่อให้ได้ภาพที่มันสวยงามมากกว่าตาเห็น แต่ว่าสิ่งที่คุณลุงท่านทำทุกๆอย่างเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้การถ่ายภาพด้วยตัวเอง การเรียนรู้การใช้คอมพิวเตอร์ด้วยตัวเอง การเรียนรู้สิ่งต่างๆ การมีเพื่อนในสังคมออนไลน์ การใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กหรือแม้แต่การสอนการแบ่งปันด้วยวิธีของท่านเนี่ยนะครับ ถ้ามองดีๆผมว่าเป็นการทำแล้วก็เป็นการคิดนอกกรอบที่ผู้สูงอายุทั่วไปเขาทำกัน แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะสำคัญอะไรครับ ในเมื่อสิ่งที่คุณลุงชาติท่านทำมันทำให้ท่านมีความสุข แล้วก็ทำให้คนรอบข้างมีความสุขไปด้วย สำหรับใครนะครับที่อยากจะมีความสุขผมว่าไม่ได้ยากเลยครับ ค้นหาสิ่งที่ตัวเองรักและชอบให้เจอ แล้วลงมือทำมันครับ วันนี้ลุยไม่รู้โรยหมดเวลาเรียบร้อยนะครับ เอคงต้องขอตัวลาไปก่อน แต่อย่าลืมนะครับ มีคำติชมคำแนะนำเรื่องราวคุณลุงคุณป้าอยากให้เอไปลุย หรือว่ารายการของเราสร้างแรงบันดาลใจอะไรให้กับคุณ ส่งมาตามที่อยู่บนหน้าจอได้เลย จนกว่าจะพบกันใหม่กับลุยไม่รู้โรยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ในเมื่อเราอยากจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็ควรที่เราจะได้ทำนะมันไม่ใช่ว่าเราอยากจะทำอะไรแล้วเราไม่มีโอกาสได้ทำชีวิตมันก็ไม่มีความสุขหรอก
การใช้คอมพิวเตอร์อย่างถูกวิธีนะครับ 1. ปรับแสงสว่างจากคอมพิวเตอร์ให้ดวงตารู้สึกสบาย 2. นั่งในท่าที่เหมาะสม และห่างจากจอคอมพิวเตอร์ประมาณ 20-30 นิ้ว 3. พักสายตา พักอิริยาบถทุกๆ 20 นาที เพื่อป้องกันตาเมื่อย 4. ผู้ที่มีอายุเกิน 40 ปี ไม่ควรใช้แว่น 2 ชั้น เพราะจะทำให้ต้องเงยหน้าอ่านข้อความในจอตลอด ซึ่งจะเป็นสาเหตุทำให้ปวดต้นคอเพิ่มขึ้นอีกครับ